สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของนางเอกหมอลำนะคะสำหรับยูกิ เพ็ญผกา นางเอกหมอลำแห่งคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงยูกิกันก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวความน่ารักของยูกินั่นเองนะคะสำหรับยูกินะคะเธอเนี่ยก็ถือได้ว่าตอนนี้เนี่ยอายุครบ15 ปีนั่นเองนะคะจากเด็กหญิงก็ก้าวมาสู่วัยนางสาวแล้วก็ยังเป็นวัยที่เธอเนี่ยนะคะได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรในหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นในด้านของการทำงานเองนะคะหรือว่าจะเป็นในด้านของการเรียนต่างๆเพราะว่าถ้าแฟนๆนะคะที่ได้มีการติดตามกันเนี่ยนะคะก็น่าจะทราบกันดีว่าตอนนี้เนี่ยนะคะยูกิเนี่ยนะคะเธอก็กำลังเรียนอยู่ในระดับปวชนั่นเองนะคะก็คือเรียนอยู่ที่อาชีวศึกษาชัยภูมินะคะก็ได้มีการมาอัปเดตนะคะให้แฟนๆเนี่ยได้ทราบกันแล้วก็ยูกินะคะแล้วก็ครอบครัวของเธออย่างแม่อุ้มนะคะแล้วก็พ่อตุ้มเนี่ยถือได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยก็คือทุกๆครั้งนะคะที่เห็นยูกิเนี่ยเธอไปออกงานหรือว่าทำงานที่ไหนนะคะคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยก็จะต้องไปดูแลเธอตลอดเลยนะคะแล้วก็คอย support ในหลายๆอย่างนั่นเองแล้วก็ในช่อง YouTube นะคะของยูกิ เพ็ญผกา Official เนี่ยก็มักจะมีบรรยากาศนะคะอัปเดตมาให้แฟนๆได้ชมกันเกี่ยวกับความน่ารักของครอบครัวนะคะหรือว่าจะเป็นเบื้องหลังของการทำงานนั่นเอง อย่างยูกินะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยถือได้ว่าเป็นครอบครัวนะคะที่รักสัตว์มากๆเลยเพราะว่าในช่อง YouTube ของยูกินะคะเราเนี่ยก็จะเห็นอัปเดตถึงพัฒนาการของน้องหมานะคะก็คือเห็นตั้งแต่คุณพ่อเนี่ยนะคะไปเอาน้องหมาเนี่ยมาเข้าบ้านตั้งแต่วันแรกๆเลยก็ได้มีการอัปเดตให้ชมกันตอนนั้นเนี่ยนะคะเหมือนว่าจะมีทั้งหมด5ตัวนั่นเองก็คือทางครอบครัวของน้องยูกินะคะ สงสารน้องหมานะคะก็เลยเอามาเลี้ยงทุกตัวเลยแล้วก็แต่ละตัวจะต้องบอกว่าน่ารักมากๆแล้วก็พอโตขึ้นเนี่ยนะคะก็จะต้องบอกว่าน่ารักทุกตัวจริงๆแต่ว่าก็ได้มีข่าวที่น่าเสียใจนะคะให้แฟนๆที่ได้ติดตามกันเนี่ยก็ได้ทราบกันนะคะว่าน้องหมาของยูกิเนี่ยนะคะบางตัวเนี่ยก็ได้เสียชีวิตไปนะคะจากการที่แบบว่าก็มีโรคภัยต่างๆนั่นเองก็ทำเอายูกิเนี่ยนะคะเธอก็ถึงกับเสียใจมากๆเลยนะคะรวมทั้งครอบครัวของยูกิด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าได้สูญเสียนะคะสิ่งที่รักไปอย่างน้องหมานั่นเองนะคะแน่นอนนะคะว่าคนที่แบบว่าอยู่กับสัตว์เลี้ยงแล้วก็ผูกพันกับน้องๆสัตว์เลี้ยงมาเนี่ยนะคะจะต้องแบบว่าเสียใจแน่นอนนะคะที่อยู่ดีๆเนี่ยสัตว์เลี้ยงก็ได้จากไปนั่นเองนะคะซึ่งยูกิเนี่ยเธอก็เสียใจมากๆเลยนะคะแล้วก็อย่างล่าสุดก็ได้มีการโพสต์หานะคะแบบว่าน้องหมาเนี่ยก็ได้หายออกไปจากบ้านนั่นเองแต่ว่าเหมือนว่าล่าสุดนะคะก็จะได้มีการตามกลับมาได้แล้วนั่นเองนะคะแฟนๆหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่างเอาใจช่วยมากๆเลยเพราะว่าน้องหมาแต่ละตัวเนี่ยนะคะก็น่ารักมากๆเลยแล้วเราเนี่ยก็ยังได้เห็นพัฒนาการนะคะของน้องหมาเนี่ยจากช่อง YouTube ของ ยูกินะคะมาโดยตลอดเลยแต่ละตัวเนี่ยน่ารักจริงๆแล้วก็ยูกินะคะเธอก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่รักสัตว์มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงคนอื่นๆนะคะอย่างสัตว์เลี้ยงของพี่ๆในวงเธอเนี่ยนะคะก็มักจะมีการไปเล่นไปหยอกล้ออยู่ตลอดเลยเท่าที่เราเนี่ยนะคะได้ติดตามผ่านช่อง YouTube นะคะหรือว่าจะเป็นคลิปน่ารักน่ารักนะคะมาให้เราเนี่ยได้ติดตามกันนั่นเองแต่ว่ายูกินะคะเธอเนี่ยถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีความรับผิดชอบสูงจริงๆนะคะเพราะว่าในวันที่เธอเนี่ยเสียน้องหมาสุดที่รักไปเนี่ยเธอนะคะก็ยังสามารถไปทำงานได้นะคะแล้วก็แบบว่าสามารถมีสปิริตบนเวทีหลายๆคนก็ต่างชื่นชมเพราะว่าเธอเนี่ยก็ได้มีการโพสต์เสียใจก่อนขึ้นแสดงด้วยในครั้งนั้นแฟนๆหลายๆคนก็ต่างเอาใจช่วยมากๆเลยนะคะและนี่นะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยได้เอามาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ